สวัสดีค่ะ มาพบกับพัดเพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ วันนี้พัดจะพามารีวิวรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ เป็นรถ Isuzu Mu-X ค่ะ สามจุดศูนย์ ขับเคลื่อน สอง ล้อคันนี้เลยนะคะ ทะเบียน เจ็ดกไก่ลอลิง เก้าศูนย์เจ็ดเจ็ด กรุงเทพมหานครค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ สีน้ำตาล ปี สองพันสิบแปด ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เลขไมล์ใช้น้อยมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรโดยประมาณค่ะ ราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้อยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้าคะ คันนี้มีกุญแจสำรองให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพัดพาเดินชมรอบคันแล้วก็ภายในห้องโดยสารนะคะ ว่าคันนี้เขาสวยงามแค่ไหนให้ออปชันอะไรมาบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มด้วยในส่วนของกระจังด้านหน้าตัวรถนะคะ จะมีสัญลักษณ์นะคะ Isuzu นะคะ เป็นโครเมียมนะคะ อยู่ตรงกลางเนาะ ค่ะ แล้วก็รอบด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมนะคะค่ะ ก็มีในส่วนของค่ะระบายช่องระบายความร้อนนะคะ ค่ะนี่เลยนะคะค่ะ แล้วก็ในส่วนของโคมไฟของเขานะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้าคะค่ะ ไม่มีรอยแตกใดๆเลยนะคะ ไม่มีคราบเหลืองเนาะค่ะ มาพร้อมกับในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ลูกค้าคะแล้วก็เหลี่ยมสันตัวรถของเจ้าคันนี้นะคะ ยังคงชัดเจนเดิมๆจากโรงงานนะคะ ซึ่งเพชรยนต์ของเรารับประกันในส่วนของโครงสร้างเนาะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนค่ะ ไม่มีตัดแต่งโครงสร้างนะคะ ไม่มีกอไม้นะคะ ลูกค้าคะ ค่ะ มาดูในส่วนของค่ะล้อกันนะคะล้อของเขานะคะจะเป็นล้อแม็ก สิบแปด นิ้วนะคะ ลูกค้าคะขอบ สิบแปด นิ้วเนาะค่ะ ขนาดยางจะเป็น สองห้าห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ลูกค้าคะนี่เลยนะคะ ค่ะ จะเป็นปียาง สองพันยี่สิบสอง นะคะ สัปดาห์ที่ สามสิบหก นั่นเองค่ะ ลูกค้าคะล้อแม็กเดิมๆจากโรงงาน Isuzu เลยนะคะ ค่ะ รถคันนี้มีบันไดนะคะ มาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ กระจกมองข้างจะเป็นโครเมียมนะคะ ตัดดำแบบนี้เลยนะคะ มือจับประตูของเขานะคะ จะเป็นในส่วนของโครเมียมนะคะ ลูกค้าคะตัดกับบอดี้รถนะคะ นี่เลยนะคะ ค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ เหลี่ยมสันยังคงชัดเจนนะคะ ลูกค้าคะนี่เลยนะคะถ้าหากว่าท่านใดสนใจคันนี้นะคะ ค่ะติดต่อมาจองกับน้องพัดเพชรยนต์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หนึ่ง สี่ สาม ห้า หก สาม นะคะ หรือจะเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่เพชรยนต์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งค่ะ สาขาสองจะอยู่ที่เสรีไทย เก้าสิบห้า นั่นเองค่ะ ค่ะ มาดูในส่วนของด้านท้ายตัวรถนะคะ จะมีสัญลักษณ์นะคะ Isuzu Mu-X นะคะ เป็นโครเมียมเนาะค่ะ แล้วก็กระจกของเขานะคะ มาพร้อมกับลายฝ้านั่นเองค่ะ แล้วก็ ไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ด้านบนนะคะลูกค้าคะ ค่ะ รถคันนี้มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟแท็บทีมนะคะ คู่หลังมาให้นะคะ ลูกค้าคะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถคันนี้ถ้าหากว่าท่านใดชื่นชอบนะคะ ติดต่อเข้ามาค่ะสอบถามหรือขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่น้องพัดเพชรยนต์นะคะค่ะหรือจะโทรเข้ามาปรึกษาเคสนะคะค่ะปรึกษาเรื่องเอกสารดอกเบี้ยการจัดไฟแนนซ์นะคะ ได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการนะคะ แล้วก็ในส่วนโคมไฟด้านท้ายตัวรถของเขาเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยแตกใดๆเลยนะคะค่ะ เดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ค่ะ มาต่อด้วยในส่วนของผู้โดยสารด้านหน้ากันนะคะ ลูกค้าคะผู้โดยสารด้านหน้าเนาะเบาะของเขาจะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ลูกค้าคะค่ะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับเนาะแล้วก็แผงประตูฝั่งคนขับนะคะ ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองค่ะค่ะ จะมีระบบเซ็นทรัลล็อกให้นะคะ ลูกค้าคะค่ะ แล้วก็แผงประตูของเขาจะเป็นสีทูโทนนะคะ ภายในเช่นเดียวกันนะคะค่ะ แล้วก็ในส่วนของพับเก็บกระจกมองข้าง ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยของเขานะคะ จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าคะค่ะ แล้วก็ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์ของเจ้าคันนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้าคะนี่เลยนะคะค่ะ เครื่องเล่นวิทยุของเขานะคะ สามารถเล่นนะคะค่ะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้เนาะเล่นในส่วนของ ดี วี ดี ซี ดี ได้นะคะ ลูกค้าคะแล้วก็แอร์ของเขานะคะ เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะค่ะปรับออโต้มาให้นะคะ แล้วก็เกียร์ของเขาเป็นเกียร์ออโต้นะคะ หรือว่าเกียร์อัตโนมัตินั่นเองค่ะค่ะเดี๋ยวพัดสตาร์ทในส่วนของหน้าปัดให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์ของเจ้าคันนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะค่ะไมล์ของเขานะคะ ตามนี้เลยนะคะณปัจจุบันเนาะค่ะใช้น้อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของค่ะเบาะของเขานะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะคะ ลูกค้าค่ะค่ะ สภาพยังโอเคเลยนะคะคันนี้เนาะค่ะ เจ้าของเดิมเขารักษาได้ดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ปี สองพันสิบแปด นะคะค่ะ ตัวนี้ก็สภาพยังโอเคเลยนะคะ เพดานด้านบนนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆ ไม่มีรอยเจิมเนาะ แล้วก็ที่บังแดดยังคงสมบูรณ์นะคะค่ะ ไฟนะคะติดใช้งานได้ตามปกตินะคะ ลูกค้าค่ะนี่เลยนะคะอันนี้จะเป็นที่เก็บแว่นตาแว่นกันแดดเนาะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะค่ะ ถูกอกถูกใจคุณลูกค้าท่านใดเป็นพิเศษไหมคะ คันนี้จะมีถุงลมนิรภัยให้คู่หน้านะคะ มีระบบ Navigator ให้ด้วยนะคะ มีกล้องถอยหลังเนาะสำหรับคันนี้มีกุญแจสำรองด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเพจนะคะเพจของเขานะคะยังคงชัดเจนเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะแล้วก็น็อตของเขานะคะค่ะเดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยขยับรอยแกะใดๆเลยนะคะลูกค้าค่ะค่ะแล้วก็รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะเม็ดกลมๆเนาะค่ะเป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งเลยนะคะคันนี้นะคะถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะคะรีบติดต่อหาน้องพัดเลยนะคะติดต่อเข้ามาจองได้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังเนาะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมเช่นเดียวกันนะคะไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะคะอาจจะมีรอยย่นจากการใช้งานนิดเดียวเองค่ะลูกค้าค่ะเพดานด้านบนนะคะค่ะไม่มีรอยเปื้อนใดๆเลยนะคะไม่มีรอยจิกขาดมีในส่วนของค่ะแอร์แยกมาให้นะคะเดินทางไกลไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าจะร้อนนะคะแล้วก็สำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะสนใจที่จะจัดไฟแนนซ์ไม่สะดวกเดินทางมาจัดไฟแนนซ์ที่ร้านเพชรยนต์ของเรานะคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยรวมไปถึงสไลด์รถไปส่งลูกค้าถึงหน้าบ้านด้วยเช่นเดียวกันนะคะลูกค้าค่ะอาชีพอะไรก็ออกรถได้นะคะติดต่อเข้ามาปรึกษาได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น แม่ค้านะคะ ตามตลาดนัดหรือว่าคนขับแก๊ปนะคะหรือว่าจะเป็นคนขับรถแท็กซี่เนาะพนักงาน ประจำข้าราชการอะไรเงี้ยค่ะก็ติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะค่ะ ด้านหลังนะคะจะมีช่องเก็บเอกสารให้ทั้งสองฝั่งนะคะมีที่ห้อยสัมภาระรับน้ำหนักได้สี่กิโลกรัมแม็กซิมัมมีที่ชาร์จแบตให้กับผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะคะลูกค้าคะ ค่ะ เป็นรถที่น่าใช้อีกคันเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารแถวหลังก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมเช่นเดียวกันนะคะลูกค้าคะไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะคะนี่เลยนะคะพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะถ้าหากว่าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจรีบติดต่อหาน้องพัดเลยนะคะช้าหมดอดสิทธิ์เป็นเจ้าของรถสวยๆคันนี้นะคะลูกค้าคะค่ะมาต่อด้วยในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันนะคะ ค่ะที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะค่ะโช้คของเขานะคะยังคงใช้งานได้ตามปกตินะคะค่ะแล้วก็รอยน็อตต่างๆนะคะเดิมๆจากโรงงานนะคะไม่มีรอยขยับใดๆเลยนะคะรอยเม็ดอาร์ตกลมๆยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะลูกค้าค่ะอย่างที่พัดเรียนแจ้งไปเนาะเพชรยนต์ของเรานะคะรับประกันในส่วนของโครงสร้างนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนค่ะลูกค้าค่ะ ค่ะนี่เลยนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะคันนี้นะคะสภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ ค่ะ ยังไงพัดก็ขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะค่ะถ้าหากว่าสนใจก็ติดต่อหาน้องพัดเลยนะคะ ค่ะฝาก Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ ขับเคลื่อนสองล้อเกียร์อัตโนมัติสีน้ำตาลปี สองพันสิบแปด ค่ะเครื่องยนต์ดีเซลนะคะเลขไมล์ใช้น้อยมากๆเลยอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรโดยประมาณค่ะราคาค่าตัวคันนี้อยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้าค่ะค่ะรีบติดต่อกันเข้ามานะคะค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปว่าพัชจะพาไปรีวิวรถคันไหนให้กับลูกค้าได้รับชมรับฟังกันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ